สบายดีท่านผู้ชม มาพบกับสาวยูอีกครั้งมื้อนี้มาเบิ่งมันหมูเบิ่งนี่บักหลายๆหนึงนี่
ถ่ายแล้วเนาะ ถ้าถึงไม่ถ่ายตอนนี้
นู่นนี่แผ่นมันเราก็มางามบักใหญ่กว่าอีกมันสาวยูโอ้ยออกก่อนนะ เบิ่งเอ้ยบอยเบิ่งสิถ่ายคลิปก่อนไปออกก่อนไปผู้พากันไปลิ้นอยู่พุ่นไปผู้ผู้ตัวนั้นก็พอตัวนั้นตัวนี้ก็พอตัวนี้ไปไปผู้ผู้ไป ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
รถไถปั่นหัวเพิ่นมือไปเอามันเกือบตายโอ้ตายแล้วเนาะขา
โถ อันนี้ละวะ
ของ
ไปเฮ็ดได้จะไปเข้ารถไถ
ย้านมาเขาไม่นอกนั่นแหละ
เออเขามาเขาไล่สุเพิ่นเด้
มาเขาโดดใช่มันก็ไปเคยออกจากเชื้อ ตายแล้ว
เบิ่งนะท่านผู้ชม
มันตายไปตาย
มันบักหลายๆมันเขารถเป็นได้แต่เป็นตาได้เงินล้านเงินอันนั้น มันเอ้ยวงซื้อ
มันถึงหกเงินล้านนะ
บ่ได้เป็น
โอ้ยตุ๊กของหลายเนาะ
บ่อนเดียวนั่นละ มันบ่เป็นมันนั่นก็หัวซ้ำนี่ก้อยนี่มันจะไปเป็น
ตุ๊กก็หลายแล้วปลูกเอาเราไปปลูกแล้วหน่อยมันได้จะได้ครับ
เอ้ยตุกเสือลายแล้วเอ้ยตุก ง่ายสุดแล้วอันซ้ำลำอันนี้ละเป๊ะไป
ทำมันบอก
อืม แล้วก็บ่ได้เป็นหัว
เพราะน้ำหลังนี่นะมันพอที่เนี่ยระเบิดได้สิมันใส่สิได้ก็ได้มันขึ้นนั่นแหละ
โอ้ มันบักหลายๆนะ
อันนี้มันเอง หลายหัวใหญ่อยู่มันเป็นเอง ว่าระเบามากเลย
กูได้จักเป่าละ
ยัง มีน้ำหนัก
ฮอดสิเป่าแล้วบ่ เอาคือบ่ตักใส่กระถางอะทอกบาทเดียว คือบ่ตักใส่กระถางอะนะทอกบาทเดียวจังง่าย บ่เสียเวลาอีก
จะได้ไปซื้อปลาแล้วปลาหมึก ไปหาไม่ให้เดินเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมนี่อันนี้เพิ่นเอาใส่เป่าเพิ่นละ มันข้าวหัวบักใหญ่มันก็ได้ดอกเงิน
หัวใหญ่เนาะอันนี้พาบุญอัน
ผู้
เงาหนึ่งขนาดตายมันซีออกเป็นไส้ว่า
อืม
แต่อย่างหัว
มันบ่ได้เน่าบ่
บ่ได้
เออคือว่าดีแต่มันบ่เน่ามันงามหลายมันก็บ่เน่า บ่ไหวแบ้มันเอ้ยวงสุแบ้จนตุ้ย
มันกินแต่ใบมันแล้ว
แบ้สามสี่สิบโตมันเข้าไปควาดกินกับตัวหัวมันนี่แหละมันบ่ได้โอนนำแนวอื่น
เดี๋ยวเขาจุไม่ไกลเขาจะเลือกกิน
อืม
เขาตอมกันก้นแล้วเขา ขังไว้นะ โอ้ เดี๋ยวประมาณหกศูนย์ เดี๋ยวเบาๆนึกตัวเพิ่มนิด มีน้ำหนัก
เอาลงนั่นนี่
มีแต่เขา ทุบลงให้มัน หนักๆอยากให้เป่าหนึ่งได้สามสิบปลายโลแค่นี้ เป่าหนึ่งเช้าปลายโล มันก็
โลหนึ่งเท่าไหร่ละเด่น ห้าพัน
สี่พันปลาย กันไปขายแล้วมีแต่รถตอนเขาขายนี่สี่พันหกเอ้ยกันขาย กันปะให้มันบิดกุดจีนก็มันถึงจะขาย
เออคือมันแห้งมัน มันก็บ่ตกหมู่มันแห้งแห้งเนาะ
อือ มันตกได้ มันห่าว
โอ้วิทย์กุดจีนก็ท้ายเดือนพุ่นแหละ
เออสมมติว่าเขามาแล้วเขายังโก่งราคาลงนะเขาเอาไป เบิ่งนี่แหละ
ต้องได้เอาไม้ต่อ
สี่พันเอ็ดเดี๋ยวนี้ค่ะ
เห็นอืม
แต่ว่าลงสี่พันแล้วบ่จ๊ะ ตอนขายสี่พันอีกสามพันสองสามพันสาม
ปีนี้สี่พันท่านผู้ชมอ่ะ
แล้วขึ้นห้าพันก็บ่เนาะ
พุ่นแลเดือนห้าแล้วมันขึ้นเปะไว้ห้าพันเดือนสี่เดือนห้าบ่มีมันพุ่นแล
เฮ้ยเอาไปขายบ่มีนะมี
มีพวกที่เขามีส่วนหลายเขาก้นบ่หมดนั่นแหละ แล้วก็ทั้งผลทั้งสังครัวมันทั้งก็อีครัวลูกอีก ยำตกหมก วงบักหลายๆนะของเราอ่ะโอ้ท่านผู้ชม แบบนี้จุดมันก็ได้ราคาดอกแบบ หาแซงตกกาละ
จะหาก็ได้สามข้อมือจะเร่งเฮ็ดอันนี้ระเบิดให้มันแล้วแล้วก็ เพื่อดำหน้าแล้วแล้วก็เฮ็ดแนวอื่น
ก็เวีย
ยัน ยันอันนี้ ไม่ใช่แล้วหน้าคือว่าจะปลูกอยู่
บ่ได้ปลูกก่อนลงหน้าบ่จ้ะ
จักคันนี้ น้ำพันได้ดำกับบางทีก็สิปลูกก่อน เผื่อเขาไล่เดือนมันเนาะมันก็บ่ฮอดปีเด้
อืม
ไปก้นหั้นนะเดือนสามปีกายนี่ปลูก
เป็นก้นเดือนหนึ่ง
ได้เจ็ดเดือนนะ ไล่ไปไล่มา
มันบ่ทันมันบ่ทันได้ฮอดปี
มันก็บ่ใหญ่ไปเลยแลซ้ำนี่ล่ะ
ตัวนี้สิฮอดแล้วห้าสิบโลเป๊ะ
โอ้ยป่าสิจะฮอดยังเก่งก็สามสิบก็สิฮอดสูงสุดสามสิบปลาย
เออ เว้าแนวนั้นกว่าแล้วสามสิบ
เราให้อัน เราให้ตักตอนแดดแห้งๆแล้วก็อุณหภูมิมันจะบ่ลด
แม่นเผลอเพชรบ่
เยอะกันบ่ มันจะคงที่ในอุณหภูมิ เราไปตักกลางคืนปีกายนี่จะน้ำหมอกตกใส่เนาะ
เอามันก็แห้งหนักแล้ววะ
บ่แหละ แบบมันเย็นแล้วมันห้าวนะพวกไม้
น้ำหมอกตกใส่ ปกติมันแห้งมันมีน้ำหนัก อืม
ว่าที่เขาไอ้เคยกันไปอัน ตาดอัน อยู่บัวลพานะกอง คักใช่ไหม
เออแต่อัน
ระดับดินไป เป็นตาอยากไปเนาะ
เห็นเขาเอาลงอยู่
ไก่แค่บ่แต่บัวลพาไปเนาะ
ซาไปลักสามสิบปลายลักนั่นแหละหมู ก็แซดมาอยู่
เฮ็ดไว้ของบนนะคือสิคัก ดี
มันไกลตัวเมืองโพดเข็นอยู่ไกลนี่เขาก็ได้อยู่ดอกเงินเข็นอยู่ไกลคือแถวตะแคออกมานี่นะ
แล้วเขาสิไปแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะ
เออคนนักท่องเที่ยวมันจะไปหลายอันนี้เพื่อฮอดบูรพาทางไปบูรพาแล้วก็อีกทางไปเพียง มันค่าตัวนั้นแหละ
เอาเขาว่าทางดำเลยเด้จ้ะเดี๋ยวนี้
ดำในเทศบาลเขาแต่ทางบ้านเราไปหาเขามันก็เป็นทางบ่เป็นทางเป้เพ แต่เพื่อเราไปฮอดแบบข้ามมือข้ามคืนมันก็เมื่อยแล้วไปเที่ยวนั่นเด้ออันนั้นมันก็ ไปมันบ่ได้สะดวกสบายมันบ่แม่นในเมืองเนาะ บ่อนพักบ่อนเช่าเจ้าก็เด้ บ่ลืมคนอีกบ่แม่นง่ายๆเด้เห็นอยู่แม่นดอกเขาโปรโมตคัก โปรโมตสถานที่
เพื่อไปฮอดรถใหญ่บัดนี้
เออโปรโมตสถานที่เออมันมีรถใหญ่ แต่ว่าเขาบ่โปรโมตซะเส้นทางไปมันสะดวกสบายส่ำใดผู้เขาอยากไปเที่ยวเขาก็เห็นแต่สถานที่เขาก็อยากไปแต่ว่าไปตัวจริงแล้ว ทางไปหามันมันยาก มันก็ไปนำครั้งแล้วก็ฮู้แล้วเขาก็บ่ไปมันก็เป็นไปนั่นแหละ การท่องเที่ยวของเรา บ่ได้คือบ้านเขามันยาก ต้องเฮ็ดแบบนั้นซั้นแล้วบ่แน่นเด้ ปกติกลางแจ้งลมกลางคืนพอกลางคืนมันแห้งๆไวเดี๋ยวจะว่าบ่แห้งไปอยู่ในหั้นก็ได้
ตัวแรงอันนี้บังถ้าตัวเช้าเพื่อสิขึ้นไหมปรุงไหม เพื่อตะเวนสิขึ้นฮอด
ชวนอีก เป็นโดยเป็ดไก่คือเงียบแท้นอน
อืม มดมาเอาแล้วได้กินซุม
ไก่พันธุ์บ่มันเอาไปเลี้ยงฮะ
มันอยากได้ห้าคู่มันตายไง
เลี้ยงโดยก็อันนั้นมันเห็นมันเอาลงมาเป็ดตายเขาว่ายันจอมพ่อมันกินเป็ด
มันบ่เฮ็ดอันนั้นเนาะ
มันไกลแบบป้าก็มันฮะ
กับดักนะ มันไกลป่าบ่บ่ได้เฮ็ดเด้เรา
อือเขามีแต่ป้าตัวเฮือนมันเขาโหลเนี่ยมันก็มันก็จอมพ่อมันโฮมอยู่หั่น เห็นบ่แท้ๆก็บ่ได้แล้วมัน
เฮ็ดนะใส่ใส่ใส่กระแลบพอดี
เรื่องคนเอาล่ะบ่แม่นบ่คนฆ่าก็บ่แม่นก็ตัวจอมพ่อนั่นน่ะ
เขาเว้าแปดเก้าตูผู้ใดเห็นเลย
เฮ็ดนะเอารูปลงเฟซอะ ได้อยู่ประมาณสิบปลายเป่าพุ่นแหล้วท่านผู้ชมเอ้ยนี่ สิบปลายซอกพุ่นแล้วนี่
เดี๋ยวนี้ เอาเท่านี้ก็ได้เอาอื่นก็เอา
บ่แม่นไงอันนั้นเด้สิบปลายซอกพุ่นได้นี่ได้
รถสวยน้อยมาเอาถ่านเอาไปถ่าน
มื้อนี้บ่
บอกมันมันมันไม่รู้ เอาถ่าน เตาเป่าเตาถ่าน ตัวมันหนาเลยบ่อยากแห้งนะ เอาไประยะ
อืมหนาโพด
มัน บดนี้ฮะตัวชาวเป่า บ่ฮอดดอกกันวะ
ฮอดแล้ววะ
ใส่แน่นๆเอาบ่ได้ใส่แบบพอดีจุกได้หั้นนะ
อืม แต่ฮะ
ถ้าแม่นบ่จ้างรถคือปลูกเอาคือ จังฮู้ว่าได้กำไรเนาะ
อืม อันนี้คือว่าวงแล้วจ้างรถสามล้านปลายอัน
นี่ไปจ้างรถ
เฮ็ดน้ำดินนะ
อืม
บัดขายบัด แล้วแต่
บ่ว่าได้สามเป่านึงก็ว่าดอก
ได้ ป้าบ่ว่านั่นสิเลย กลับไปเฮ็ดมากับมือ ไอ้เงินเดิมเสียแสนปลายจ้างรถเขาบุกเบิก สองสามล้านห้ามันก็ไม่คุ้มค่าคือข้อยสิค่อยยากค่อยบ่เฮ็ดปีต่อมาปลูกเบี้ยไม้ดีกว่า
อืมแม่นบ่กัน เลือดก็ยังให้กับเช่าโอ้ยเลือด
ฉันก็ปลูกมันเผาเปะไว้ผ่านมาเพิ่นปลูกมันเผาคนมาหัวใหญ่
นะ อ่ะ
คันบ่ปลูก
ดินคักบ่
เออเข็นปลูกมันเผาใส่ก็ได้ขายยามนี่ เพิ่นไปปลูกมันลงลบลบทุนลุบทุนมันอ้าวเพิ่น แมงวันก็ตอมแม่ท่านผู้ชมเอ้ย
เพื่อนเขาปลูกหลายเพื่อนเขาง่ายเพื่อนเขาอุ้มเขา เราก็
ต้องได้กวดเสาะเบิ่ง มันแห้งแล้วก็จัดการฮุบใส่เป่า สามแดดแล้วได้เนาะ
อืม ถ้านี่ยังบ่แห้งคักมัน มื้ออื่นซะก่อน แล้วก็
ได้แต่แล้วนี่นี่เนาะ
แล้วก็ยังเพิ่นแห้งคักปานเลยนะ
ได้แต่เท่านี้
เอ้าแดดขึ้นมาเนาะทั้งปีละก่อนหมู่ เอาสิบสองโมงหนึ่งโมงก็ได้วิ่งไปทางนอกก็เฮ็ด
พอแล้วอย่างกว้าง เอามาใครแต่เอามาอันนั้นอยู่เฮือนมีสถานที่ งัวควายแบ้หมูหมามันบ่กิน ชาไว้อยู่ทุ่งนาคือนาเอื้อยสิโอ้ย พันมากอันเออพันมันก็แล่นไปไล่แบ้ ป้ามะเขือเป็นแล้วเนาะ เอาเมื่อปลูกแล้วมันกูดเป้มเลย
ได้รู้ก็ได้ มันเป็นบ่ก็ไปปลูก
มันกูดเด้ นี่มะเขือท่านผู้ชมสาวยูเคยเอาเมื่อปลูกเบี้ยมัน หากมันกูด
นี่สิได้ผักสลัดตัวอย่างมือบ่
เฉย
เด้อคนมาขาย
เออหาอยู่แล้วนี่อยากบ่งแล้ว นี่มะเขือท่านผู้ชม เครือเพิ่นปลูก จักหน่อยบัดสิเมื่อจะเอาเบี้ยผักสลัดมาปลูก กำลังหาเบี้ยผักสลัดอยู่ โอ้บักงามๆ จัดการแล้วบัดนี้
คือว่า
หยิบปากเป่า
อ่อนๆนี่เนาะบ่เต็มกันเลยได้นี่ มันเต็มมันแน่นอยู่ตรงนี้ เอาเล็บเอาไปแบบ ค่อยไปค่อยมา
อืม อืม จนรูดหมดเลยหนังนี่เนาะโอ้ยเจ้าแม่นซะความบ่เป็นคนเอ้ย
หนัง มันก็โอ้โอ้โอ้ตาย
คำอยากไปนอนอยู่เฮือนก็บ่จังบ่เจ็บบ่ปวด ไปโอน
มาเขาโดดใส่
มาเขาเพิ่นมามักไล่มากัดคนมาเขาอันนั้นนะ อีดอนอีนะหั่นล่ะวะ
อืม มันเห็นมันโดดใส่มันก็บ่ฮู้มันก็ปิ้นหลังใส่ตีนรถก็ขับไปอยู่เนาะโอ้ยเหลือเลยบัดนี้
ที่แต่บ่เห็นคนไล่สวบโลด หยิบแล้วบัดนี้ขั้นตอนของการหยิบเป่า
สมมุติแกะใส่ก็ได้บ่นี่จีกใส่มันได้บ่นี่
เปี้ยเพียงสี่ครึ่งแล้วแหละหนาปาน อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ จัดการ
มันอยากน้อย มันอยากน้อยพุ่นเนาะได้บ่ซั่น
เออ
ได้แล้วแหละเนาะ
เอาซ้ำนี่แหละเอาซ้ำตัวอีกนอกจากหยิบเป่าคือเป่าข้าวจะบุใส่จุดล้น
ได้สิได้จักเป่าเนาะเออได้จักโลหน่อย
ห้าสิบโล
ยกขึ้นก็ยังเบาๆเนาะ
อยู่โรงงานอันนี้เดี๋ยวยาขายยาหับซื้อหรือเปล่า โรงงานทางมหาชัยใหม่
เอาเขาได้เห็นอยู่ได้ ตั้งข้าวเปลือก
อืมเอาใส่อีกยานบ่เต็ม
แคมมันอยู่
อืม น้อยยังเที่ยวไปเวียกอยู่บ่
ไป เนี่ยใช่ไหมเดือนโค้งแล้วจะ เศร้าบ่นี่บอกนี้
เออมันก็เช้าแล้ว
มันก็สิฮอดเดือนโค้งย่างดุหลายก็ปั้นเด้
เออ
เอ้ยพี่ยังตัวนะฮะเราตั้งสามเดือนแล้วก็ปั้นปั้นปั้นรายการตอน เนี่ยนี่บอกที่ตัว
ก็แบบนั้นแหละคำนี้
เนี่ยมีเป็นได้ไหนบอก
นะเจ้ายูขอจบคลิปก็ท่านผู้ชมเลยมัดเป่าช่วยเดี่ยวก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจเด้อ